ธนาคารกสิกรไทยปล่อยกู้ 20,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 680 บาทเท่านั้น โดยทางธนาคารกสิกรไทยต้องการแบ่งเบาภาระและช่วยเหลือประชาชนที่มีรายได้น้อย ให้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนเพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน โดยได้ปล่อยสินเชื่อที่มีชื่อว่า สินเชื่อเงินด่วน Express Loan โดยสินเชื่อนี้เป็นสินเชื่อเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อน สามารถนำเงินไปหมุนได้ สามารถกู้ได้ทุกอาชีพ ทั้งอาชีพประจำ อาชีพอิสระ เจ้าของกิจการ พ่อค้า แม่ค้าก็สามารถกู้ได้ โดยเริ่มต้นผ่อนเพียงหมื่นละแค่ 330 บาทเท่านั้น สามารถสมัครได้ง่าย ยิ่งมีบัญชีธนาคารกสิกรไทย เพียงใช้แค่บัตรประจำตัวประชาชนแค่ใบเดียว ก็สามารถสมัครยื่นกู้ได้ ไม่ต้องใช้คนค้ำประกัน ซึ่งมีผู้กู้สามารถยื่นกู้ได้สูงสุดถึง 50,000 บาท ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 15% ถึง 26% ต่อปีเท่านั้น ในส่วนของคุณสมบัติของผู้กู้สำหรับผู้กู้ที่มีรายได้ประจำต้องเป็นคนไทย อายุ 20 ปีขึ้นไป โดยอายุของผู้กู้รวมกับระยะเวลาในการผ่อนชำระต้องไม่เกิน 70 ปี ต้องมีรายได้ประจำตั้งแต่ 15,000 บาทขึ้นไป และมีอายุงานไม่น้อยกว่า 6 เดือน มีเบอร์โทรศัพท์มือถือ และที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้ สำหรับคุณสมบัติของเจ้าของกิจการ ต้องเป็นคนไทย มีอายุ 20 ปีขึ้นไป อายุของผู้กู้ เมื่อรวมกับระยะเวลาในการผ่อนชำระแล้วต้องไม่เกิน 70 ปี ต้องมีรายได้ต่อเดือน 20,000 บาทขึ้นไป ต้องประกอบธุรกิจมาแล้วไม่ต่ำกว่า 2 ปี มีเบอร์โทรศัพท์มือถือ และที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้ สำหรับอาชีพอิสระ พ่อค้า แม่ค้า ต้องเป็นคนไทย อายุ 20 ปีขึ้นไป โดยอายุของผู้กู้ เมื่อรวมกับระยะเวลาในการผ่อนชำระแล้วต้องไม่เกิน 70 ปี และต้องมีรายได้อยู่ที่ 20,000 บาทขึ้นไปต่อเดือน ต้องประกอบอาชีพปัจจุบันมาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปี มีเบอร์โทรศัพท์มือถือ และที่อยู่ที่ชัดเจนสามารถติดต่อได้ สำหรับวิธีการสมัครสามารถสมัครออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน K-PLUS ของทางธนาคารกสิกรไทยได้เลย หากใครยังไม่มี ให้ไปติดต่อธนาคารกสิกรเพื่อเปิดบัญชี และทำการดาวน์โหลดและสมัครแอป K-PLUS เมื่อสมัครแอป K-PLUS เรียบร้อยแล้ว สามารถสมัครสินเชื่อเงินด่วน Express Loan ได้เลยนะคะ โดยมีขั้นตอนและรายละเอียดดังนี้ 1. ให้กดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน K-PLUS และเลือกเมนูธุรกรรม 2. เลือกเมนูสินเชื่อ 3. เลือกสินเชื่อเงินด่วน 4. ให้อ่านรายละเอียดสินเชื่อเงินด่วน Express Loan จากนั้นให้กดสนใจสมัคร 5. กรอกข้อมูล อาชีพ และรายได้ 6. ระบบจะคำนวณวงเงินสูงสุด และอัตราดอกเบี้ยเบื้องต้นให้ เราสามารถปรับวงเงินและระยะเวลาในการผ่อนชำระได้ จากนั้นให้กดต่อไป 7. ให้กรอกข้อมูลเพิ่มเติม และชี้แจงการมีสินเชื่อส่วนบุคคล 8. ตรวจสอบข้อมูลผู้ขอสินเชื่อ จากนั้นกดต่อไป 9. เลือกยินยอมเพื่อเปิดเผยข้อมูลผ่านระบบอินเทอร์เน็ต 10. เลือกยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลผ่านระบบอินเทอร์เน็ต เพื่อจัดทำแบบจำลองด้านเครดิต 11. ให้เลือกแหล่งที่มาของเงินที่นำมาชำระเงินกู้ และเลือกบัญชีที่รับเงินและชำระสินเชื่อ จากนั้นให้กดต่อไป 12. ตรวจสอบข้อมูลผู้ขอสินเชื่อเพิ่มเติม จากนั้นให้กดต่อไป 13. กรณียินยอมรับผลการพิจารณาสินเชื่อเบื้องต้น ให้กดต่อไป 14. คุณจะได้รับสัญญาสินเชื่อผ่านอีเมลที่ระบุไว้ตอนสมัคร เมื่อพิจารณาสัญญา ข้อตกลง และเงื่อนไขแล้ว ให้กดตกลงเพื่อรับสินเชื่อ 15. กดตกลงและรอผลการพิจารณาสินเชื่อ 16. สมัครสินเชื่อสำเร็จแล้ว ให้รอผลการพิจารณาภายใน 3 วันทำการ หากอนุมัติจะได้รับเงินภายใน 24 ชั่วโมง โดยโอนเข้าบัญชีธนาคาร ขอให้กู้ผ่านกันทุกคนนะคะ หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดต เกี่ยวกับโครงการเยียวยาจากทางรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่ง โครงการเราชนะ โครงการม.33 เรารักกัน รวมไปถึงโครงการเราผูกพันและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตอย่างไร เราจะรีบมาแจ้งให้ทราบอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อรอรับข้อมูลข่าวสารดีๆ และอัปเดตข้อมูลก่อนใครให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ